พ่อได้ยินว่าครั้งนี้เจ้าสู่ขอไม่สำเร็จระหว่างทางเจอสาวสวยเลยพากลับมาด้วยซ้ำประกาศว่าถ้าไม่ใช่นางจะไม่ยอมแต่งใช่ไหม
เจ้าตอแยคนที่ไม่ควรตอแยละหากจัดการไม่เหมาะสมระวังจะเดือดร้อนไปทั้งบ้าน
เจ้าโง่ที่ช่วยข้าเอาไว้ในวันนั้นคือประมุขน้อยแห่งพรรคเหรียญทองถ้าหากว่าเราสามารถยืมมือเขา
นับตั้งแต่วันนี้ข้าชอบแต่ไวเอิญเพียงผู้เดียว
หากชอบ ใครขึ้นมาจริงๆคนผู้นั้นต้องเป็นเจ้าเท่านั้น
เจ้าทำอะไรข้าก็ยกโทษให้เจ้าได้ ภรรยามีเอาไว้ทนุถนอมนี่นะ
หากเจ้ากล้าหลอกข้า ข้าไม่มีวันละเว้นเจ้าเด็ดขาด
ข่าวที่ส่งมาจากราชสำนักจุดประสงค์คือสมุดบัญชีของสมาคมการค้าฟู่รุ่นที่อยู่ในมือพวกเรา
ประมุขน้อยประมุขจินรู้ฐานะของท่านแล้วกำลังรวบรวมคน
สั่งหน่วยกล้าตาย
คนสกุลจินก็อย่าให้รอดแม้คนเดียว
สมุดบัญชีก็หายไปด้วย
คุณชายจินต้องมีสักวันที่เจ้าตกไปอยู่ในมือข้า
ราษฎรทั่วล่าเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ ผิดชอบชั่วดีข้ายิ่งไม่สนใจ เสี่ยวเปา ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าใจนะข้าเพียงต้องการเจ้า
ข้าว่าเจ้าอยากให้ข้าตายมากกว่า
ข้าไม่ให้เจ้าตายหรอกเมื่อก่อนข้าไม่รู้ว่าอะไรคือความชอบแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้ว
คนที่ข้าจะเสี่ยวเปาสัญญาว่าจะอยู่ด้วยชั่วชีวิตมีไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ไม่เคยนับหมด
ข้าต้องช่วยเจ้าให้ได้เมื่อถึงเวลานั้นไม่ว่าเจ้าจะยอมหรือไม่เจ้าก็ต้องไปกับข้า ข้าทำเรื่องนี้ให้เจ้าข้ายินดีทั้งใจขอเพียงเจ้ายินยอมชีวิตข้าก็เป็นของเจ้า
ข้าไม่อยากฟังคำอธิบายทุเรศทุเรศของเจ้าข้าแค่อยากให้เจ้าปล่อยข้าไป
หากชีวิตนี้ข้าไม่อาจอยู่กับเสี่ยวเปาได้ข้าจะก่อกวนให้แผ่นดินไม่มีวันสงบสุข